ตาแป๋วแหววเลย วันนี้ย้ายลงมาข้างล่างเป็นไง ประสบการณ์ดีไหม อยู่ข้างล่างดีเปล่า มาอยู่ข้างล่าง มาเจอดิน เจอสัตว์หลายอย่าง ยุงก็มี เห็นไหม ว่าชีวิตในโลกใบนี้มันกว้างใหญ่และน่ากลัว เข้าใจไหม ไม่ใช่ซนไม่รู้เรื่อง รู้จักระวังตัวด้วย หลับซะแล้ว นี่ขี้ดินเล่นติด หนวดนั่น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  ยุงเยอะเลย ยุงเยอะเลย ยุงเต็มไปหมด ยุงอยากจะกัดแมว กินเลือดแมว ตาแล้ว นอนดีกว่า ตาจะปิดแล้ว ตาจะปิดแล้ว นอนนอนนอนแม่แมวก็นอน วันนี้ย้ายทั้งครอบครัวลงมาอยู่ชั้นล่าง ให้เผชิญโลกกว้าง แรกๆก็ เต้นใหญ่เลย สนุกสนาน แต่ตอนนี้เริ่มรู้แล้วว่าโลกใบนี้ มันช่างแสนกว้างใหญ่ เต็มไปด้วยสรรพสิ่งที่น่ากลัวและน่าค้นหา สู้กันต่อไป แต่ตอนนี้หนูง่วงแล้ว เจ้าสามน้ำตาลเข้มง่วงแล้ว พี่หนึ่งก็ไปโอ นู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 จูบปากจูบปากจูบปากอะจูบปากจูบปากจูบปาก นี่ เจ้าสองตรงกลาง เจ้าหนึ่งจูบปากจูบปาก เอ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  <laughs> เอาละคลิปนี้ก็มาสั้นๆ หนูขอตัวนอนก่อน แล้วก็เจอกันใหม่กับความน่ารักของพวกเรา ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ง่วงมากเลยไม่ไหวแล้ว นอนดีกว่า บ๊ายบายท่านผู้ชม See you again.